สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Eyes the horror game กันอีกครั้งนะครับผมวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผม ได้เคยเล่นแบบพิกเซลกับเจ้าหมาในระดับยากไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่เล่นแบบพิกเซลนะ แต่ผมจะเล่นเป็น แบบฮาโลวีนนะครับ ในระดับยาก ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยครับ โดยกติกาคราวนี้มีอยู่ว่าผมจะไม่ใช้อาย และก็ ผมใช้เนื้อได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ดังนั้นผมจะเก็บแค่ชิ้นเดียวเท่านี้แหละ โอเค ผมใช้เนื้อได้แค่ชิ้นเดียวนะ ในครั้งนี้ ดูซิว่ามันจะท้าทายแค่ไหน โอ้โห เริ่มแรกเราก็ชิวๆไปเลยครับ เนื้อส่วนใหญ่มันจะอยู่ในลิ้นชักของชั้นนี้นะครับ ของชั้นนี้นะ ชั้นที่เราอยู่ตอนนี้เลย ห้ามเก็บนะครับ ห้ามเก็บ แต่ถ้ามันกินที่หล่นตามทางก็เรื่องของมันครับ ปล่อยให้มันกินไป ช้าจัง มันมาแล้ว มันต้องมาแล้วสิครับ อุ้ยฟักทองตกใจหมดเว้ยหมาหมาหมาความไม่แสงด้วยเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ยผมเผลอไปเก็บเนื้ออะโยนทิ้งได้ครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็โยนทิ้งได้ผมลืมไป เว้ยผมเผลอไปเก็บอายเหรอ โอเคครับไม่ใช้ก็คือไม่ใช้นะ ฟักทองโง่หมามันยิ่งซิ่งอยู่เจ้านี่ หมามันซิ่งนะครับว้าย สามสองหนึ่ง มันขึ้นโอเคครับมันขึ้นเห็นแล้วเมื่อกี้ เสียวสันหลังทุกทีเล่นอันนี้ จนเพ้อไปเก็บอายจนได้เนอะ ดีนะที่ยังไม่ใช้ ย้ายปุ่มอัดคลิปออกห่างๆหน่อยโอเคครับจะได้ไม่เผลอไปกดนะถ้ากดโดนปุ่มอัดคลิปเนี่ยเป็นปุ่มใช้อายปุ๊บบันไลแน่ๆครับไม่ต้องห่วงนะ เอ้ยเราเองจะมานี่ทำไม ผมจะไม่ใช้นะเพราะเนื้อมันสำคัญมาก โอเคครับมันลงมันลงมันลง เห็นไปเมื่อกี้นี่แหละครับเห็นไปเมื่อกี้นี่เลย เฮ้ยดีนะฟักทองมันขึ้นโอเคไป ว้ายหมาซิ่งหมาซิ่งหมาซิ่งมาแล้วหมาซิ่งโอ้โหหมาซิ่งมาแล้วครับ ผมไม่เรียกมันว่าหมาปีศาจแล้วนะมันซิ่งมาเลยครับตัวนี้มันวิ่งแบบไวมาก ถ้าจัดอันดับผีที่วิ่งไวที่สุดผมให้ตัวนี้เลย เปิดไฟหน่อยครับ มืดมาก อ่า ไม่ได้จ่ายค่าไฟหรือยังไงฮะ มาฟังเสียงฟักทองกันครับ จงกลัวเจ้าหมาโง่ จงกลัวมันซะ ฮู มันจะกลัวเหรอครับ นั่นสิ เปิดไปเลยครับ เล่นกับตัวนี้ไม่อายหน้าอินหน้าผมไม่ได้นะ เราเล่นแบบแม่กลัวอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราต้องกลัวมันไวสุดนะครับ เออวิ่งคูลดาวยังไม่เสร็จ อย่าไปครับ อย่าไป นาฬิกานี้กี่โมงครับ เข็มสั้นมันอยู่ที่ประมาณเลขเอ่อหนึ่ง เอ่อ มันเป็นเลขโรมันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อใช่ครับ มันคือเลขโรมัน ก็แปลว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่ครับ ตอนนี้มันอยู่คลิกประมาณสามทุ่มกว่านะ เอ้าผมเผลอไปเก็บเนื้อเมื่อไหร่ อ๋อ ตอนเปิดลิ้นชักไง ชิ้นเดียวตลอดไปนะครับ อายก็ดวงเดียวตลอดไป ห้ามเก็บเพิ่ม เก็บได้สิไม่เป็นไร โอเคครับ ให้มันวิ่งลงไปเลย อุ้ยดีนะเข้าทันเกือบตายไปแล้วเมื่อกี้ เนื้อชิ้นเดียวกับ อายที่ไม่ใช้สักดวงยังไงผมก็รอดแหละ คิดว่านะครับ เพราะตอนสวนลงชั้นใต้ดินเราจะเล่นง่ายนะ ผมถึงว่านั่นแหละครับ หมามันไม่ได้วิ่งนะมันซิ่งเลยตัวนี้มันซิ่งไปเลยครับ มันวิ่งไวมาก ความไวนี่ยกนิ้วให้อยู่แล้วล่ะครับ ใช่แล้วระดับยากถ้าเป็นผีตัวอื่นมันจะมีแค่ สิบแปดถุง ถ้ารวมชั้นบนกับชั้นล่างด้วย ตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ชั้นหมาแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ พอดิบพอดีอะไรเช่นนี้กันเนอะ อย่ารอมาสักพัก โอเคครับมันลงนะ โอ้โหมันลง โอ้โห มันลงอีกครับ ผมคิดว่านะเพราะผมมองไม่เห็นตอนมันขึ้นชั้นบนแหละนะ มันก็น่าจะลง โอ้โหมันลงอีกแล้วครับ เมื่อกี้มันขึ้น แล้วมันก็ลงไปอีกแล้วครับ เจริญจริงๆ หมามันซิ่งมามันก็เลยน่ากลัวครับตัวนี้ พยายามอย่าใช้เนื้อนะ ถ้าใช้ปุ๊บมันจะเล่นยากแบบยากแบบพันหรือโหดเลยล่ะครับ นี่ไง ดีนะมันไม่เห็น แต่ตามจริงผมสวนได้นะถ้าผมกล้า แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าสวนนะครับ เพราะก็กลัวเหมือนกัน โอเคมันลงไปอีกแล้ว เฮ้ยกลับมาก่อนดี อะไรเนี่ยลงไปได้ลงไปดีเฮ้ยเจ้าหมาบ้าเจ้าหมาบ้าเจ้าหมาบ้าลงไปอีกแล้ว <laughs> ใจร้ายกันจัง พี่หมา ผมจะเรียกพี่หมาไม่ได้น้องหมาอย่าใจร้ายกับพี่เลย เจ้าหมารีบขึ้นมาเถอะเจ้าหมารีบขึ้นมาเถอะโอเคครับ มันขึ้นไปแล้ว ความไวแสงเขาเมื่อกี้ผมเห็น เดี๋ยวก่อนนะ มันจะว้ายมันมาแล้ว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 วิ่ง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  โอเคครับเกือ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 บเลยเมื่อกี้เกือบนะเกือบนะเกือบนะ เกือบเดี้ยงเลยเมื่อกี้ครับเกือบเดี้ยงจริงๆโอ้ยอย่าไปครับอย่าไป เดี้ยงนะนั่น ผมตายได้เลยนะถ้าไม่มีวิ่งเนี่ย ดีนะวิ่งช่วยชีวิตเราไว้ ผมกะจะอ้อมนะครับตอนแรกแต่ว่ามันอ้อมไม่ได้นั่นเองเพราะว่าผีมันแบบ อย่างที่บอกเลยครับมันไวที่สุดมันไวกว่าผีตัวอื่นอีกตัวนี้ กะจังหวะพลาดเราตายร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันจากผมเองเลย อ่าเราก็ต้องรอดังนั้นผมจะ skip นะครับเพื่อรอวิ่งนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับโอ้มันโผล่มาด้านหน้าห้องด้วย อ่ะโอเคครับแล้วมันก็มาพอดีพอดีจริงๆนะ มาพอดีพอดีเลย ผมจะเก็บเนื้อไว้ใช้ช่วงท้ายสุดนะ อือหือ แล้วไวด้วยมันเก้าทีนี่แบบ ไปแล้วตรงนี้ไม่มีนะครับไป ไม่มี ฟักทองเราเก็บแค่รอบเดียวเท่ากับเรา กติกาผมเก็บแค่รอบเดียวนั่นแหละครับถ้าเป็นระดับแบบนี้แต่ถ้าเป็น เอาพิเศษกว่านี้หน่อยผมก็จะเก็บ จนกว่ามันจะครบเลยแหละครับจนกว่ามันจะครบสามรอบเลย สามชั้น ยี่สิบสี่อยู่นะ มันดันมาพอดีนะ โอเคครับมาพอดีเลยยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ด มาได้มาดี เขาไม่ได้เชิญเองก็มา ไปแล้วนะครับ ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย ลงมาแค่นี้แล้วจะลงมาทำไม เดี๋ยวละครับเดี๋ยวละครับมันซิ่งมาแล้วมันซิ่งมาแล้วปีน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 วิ่งครับวิ่ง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 โอ้ยวิ่งหมดพอดีด้วยมันอยู่ตรงเลนกลาง พอดีนะครับตรงทางทางเดินเลนกลางเลย ถนนเลนกลาง ใช่ไหมครับมันอยู่ตรงเส้นกลางเลย ไปยากนะตอนนี้ เล่นกับมันสักหน่อยดีกว่าฮู้ไวไหมล่ะครับ <laughs> ดุนะเองน่ะ เดี๋ยวเลย มันดันไปอยู่ตรงหลืบนี่พอดีนะครับตรงมุมที่เรายังไม่ไปไปเนี่ยที่มันยังไม่ปรากฏบนแผนที่นะ โอเคครับดังนั้นเพื่อรอวิ่ง cooldown เสร็จนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะ skip นะครับ skip ครับ และมันก็ลงมาพอดีแล้วนะครับ มาแถวนี้แหละครับดูดูจากใช่ครับมันวิ่งมาด้วยความไวแสง รอมันใกล้ไปนะครับแล้วค่อยเดิน ไปแล้ว โอ้โห ทำไมใจร้ายกับเราอย่างนี้เนาะ มันไม่ยอมให้ผมไปสักที เออมันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาไวมากครับ ไวจริงๆเนี่ย มันยังไม่หยุดกระพริบมันยังไม่ไปนะเพราะตรงนี้มันใกล้บันได มาอีกแล้ว ปล่อยผมไปเหอะ ปล่อยผมไปเหอะ ปล่อยผมเจ้าหมา กว่าจะยอมไปเฮ้ยเหนื่อยทั้งชาติ ครับสุดท้าย ถ้าเราจะกลับเรากลับได้แล้วนะผมโยนเนื้อไว้แล้วกัน โอเคครับมันสนใจเนื้ออยู่นะ โอเคครับแล้วก็ผ่านเลยฟืบโอเค ใช้เวลาไปสิบเอ็ดนาทีกับสิบเก้าวินาทีนะครับ ในระดับยากแบบฮาโลวีนใช้เนื้อแค่ชิ้นเดียวนะครับ โอ้เป็นอะไรที่แบบบันไลจริงๆนะครับครั้งนี้ ช่างสรรหาจริงๆเนอะยังมีท้าทายกว่านี้นะครับถ้าพูดถึงแต่ละครั้งแล้ว แต่ละรอบคือผมเพิ่มความท้าทายให้มันยากขึ้นแต่มันก็สนุกดีนะครับเล่นแต่ละแบบ แต่ยอมรับนะครับบรรลัยมาก ถ้าเป็นฝันร้ายแบบไม่ใช้เนื้อกับใช้ได้แค่วิ่งเนี่ยมันจะบรรลัยแค่ไหน นั่นสินะครับไม่ใช้เนื้อไม่ใช้อายโอ้บรรลัยมากๆเลยแหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหน ด่านไหน แบบไหน กับผีตัวไหนหรือโหมดไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้